ครับเรามาฝึกแต่งกลอนแปดกันต่อนะครับมาถึง แบบที่5แล้วนะครับ ก็เป็นตัวอย่างจาก เรื่องพระอภัยมณีนะครับของท่านอาจารย์สุนทรภู่นะครับ ก็ มีอยู่ว่านะครับ ฝ่ายสุวรรณมาลีศรีสุวรรณ อยู่พร้อมกัน ที่ลำกำปั่นใหญ่ ฟังสำเนียงเสียงปี่พระอภัย ก็จำได้ด้วยเคยฟังแต่หลังมานะครับ ท้ายวรรคลับ นะครับเป็นเสียง เอก ไม้เอกนะครับใหญ่นะครับ ท้ายวรรคสดับนะครับเป็นเสียงสามัญนะครับ สุวรรณนะครับ ท้ายวรรครอง ก็สามัญเหมือนเดิมนะครับ ท้ายวรรคส่งก็สามัญเหมือนเดิมนะครับ ลองมาดูสัมผัสในนะครับ ฝ่ายสุวรรณมาลีนะครับ เป็นกลุ่มคำต่อเนื่องนะครับ มาลีศรีสุวรรณนะครับมาสระอีสัมผัสด้วยสระนะครับ อยู่พร้อมกัน ที่ลำนะครับที่ไหนฮะก็เป็น กลุ่มคำต่อเนื่องนะครับ ที่ลำกับกำปั่นใหญ่สัมผัสด้วยสระนะครับ ฟังสำเนียงเสียงปี่สระด้วยสระนะครับมาทีนี้5คำสุดท้ายนะครับเสียงปี่พระอภัยมณีฮะ ในช่วงสุดท้าย5คำสุดท้ายก็มี สัมผัสด้วยเนื้อเรื่องด้วยนะครับเสียงปี่ของพระอภัยมณีไม่ใช่สัมผัสสระนะครับ แบบนี้นะครับ ก็จำได้ ด้วยเคยฟังแต่หลังมาเป็นกรเก้านะครับมา เป็นกรเก้า ก็ถ้าเป็นกรแปดมันก็คงจะไม่ชัดนะครับ ก็จำได้ด้วยฟังแต่หลังมามันก็ห้วนไปหน่อยนะมันด้วยเคยฟังก็ ขยายกันไปขยายกันมันก็คงจะเป็นกรเก้านะครับ เอาละครับเรามาหัดฝึกแต่งตามฉันทลักษณ์แบบนี้นะครับ อาจจะไม่ใช่เรื่องแบบนี้เราจะเป็นเรื่องอื่นนะครับ ใครจะมา ใครจะมานะครับต้อง ตั้งสามคำไว้เสมอนะครับ ถ้าไม่งั้นกลอนจะไม่ลื่นนะครับคำหน้านะครับจำไว้ให้ดีนะครับ ต้องตั้งเป็นสามคำต้องรู้เรื่องในภายในสามคำก่อนนะครับ ใครจะมาบริหารนะครับ ใครจะมาบริหารเป็นกลุ่มคำที่ต่อเนื่องกันนะครับรู้เรื่องนะครับว่าใครจะมาบริหารนะครับ ผลาญเช่นกันนะฮะ อันนี้เป็นคำกริยานะ ครับ หารกับผานสัมผัสด้วยสระนะครับกันเสียง สามัญนะครับตามแบบฉันทลักษณ์นะครับ เข้ามาดัน สัมผัสนอกนะครับเข้ามาดัน บาดแข็งดันอะไรนะครับดันบาดแข็งครับ ดัน เป็นกลุ่ม5คำนี้ก็รู้เรื่องนะครับเข้ามาดันอะไรดันบาดแข็งนะครับรู้เรื่องนะครับ แช่ง แช่งยันด่า ด่าเสียงเอกไม้เอกนะครับแช่งยันด่านะครับ แข็งกับแช่ง สัมผัสด้วยสระนะครับ ตอน บาทอ่อน ตอนบาทอ่อนฮะสามคำตั้งไว้สามคำนะครับ ให้รู้เรื่องว่ามันเป็นอะไรนะครับตั้งไว้ก่อนนะตอนบาทอ่อน ขายสร้อย ขายสร้อยด้อยราคา นะครับอันนี้เป็น ตอนบาทอ่อนขายสร้อยนะฮะอันนี้เป็นกลุ่มคำต่อเนื่องนะครับ สร้อยกับด้อยกลุ่มห้าหลัง สัมผัสด้วยสระนะครับ ชาวประชา สัมผัสนอกครับสระอาครับ ตาดำ รับกรรมไป ครับ ประชาตาดำ สัมผัสด้วยสระครับรับกรรมไปสัมผัสด้วยสระ ทีนี้ถ้าเรามาพูดถึง บาทสุดท้ายนะครับ ชาวประชาตาดำรับกรรมไปมันจะห้วนไปหน่อยนะครับ เอาตาดำๆดีกว่านะ อย่างนี้เห็นไหมฮะ มันจะชัดหน่อยนะครับชาวประชาตาดำๆรับกรรมไปนะครับ ลองไปต่อนะครับ ลองอ่านนะครับ ฝ่ายสุวรรณมาลีศรีสุวรรณ อยู่พร้อมกันที่ลำกำปั่นใหญ่ ฟังสำเนียงเสียงปี่พระอภัย ก็จำได้ด้วยเคยฟังแต่หลังมา ใครจะมาบริหาร อันนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องนะครับอันนี้คนละเรื่องนะครับ ใครจะมาบริหาร ผลาญเช่นกัน เข้ามาดันบาทแข็งแย่งยันด่า ตอนบาทอ่อนขายสร้อยด้อยราคา ชาวประชาตาดำดำรับกรรมไป นะครับ